อ่ะอันนี้เป็น นะคะคุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างเก่าเนาะของน้องนะคะของงวดที่ผ่านมา อันนี้ของน้องเมย่านะคะ อากาศเป็นจังไดเนาะคุณพ่อคุณแม่อยู่ทางคุณพ่อคุณแม่อยู่ อากาศร้อนคือทางชบาอยู่บ่ อยู่นี่อั่นมื้อเช้าฝนตกเด้ค่ะแต่ว่าตกแป๊บเดียวบ่ฮอด10นาทีดอก นะคะ บัดนี้ตกแล้วแล้วบัดนี้มันครึ้มอยู่ค่ะแต่ว่ามันอ้าวมันร้อนบ่เป็นตาอยู่ดอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่ะ บัดนี้ไฟก็ดับอีกใช่ป่ะก็เปิดพัดลมบ่ได้เพิ่นเฮ็ดไฟ เลขติดมาที่5เนาะ อ่ะเข้า50ตรงๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ของน้อง นะคะเข้า50ตรงๆเลย นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่รอคอยของน้องนะคะมาดูด้วยกันเด้อ นะคะจะถูกใจบ่นะคะ ไม่ถูกใจแล้วก็ไม่ บ่เล่นนำเนาะเบิ่งไว้ซื่อๆก็ได้ถ้าเฮามัก เฮาถูกใจก็ไปพิจารณาแต่ว่าเลขติดน้องก็ยังเข้าดีเดินดีคือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เลขติดก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ก็ยังเข้าดีเดินดี น้องเมย่านะคะ <coughs> อ่ะผู้ใดโทรหาชบาชบาบ่ได้รับโทรมาใหม่เด้อนะคะ บางครั้งชบาบ่ได้รับก็ขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่หลายๆเด้อค่ะบางครั้งก็ได้ติด บางเทื่อโทรมาจังซี่นะคะที่ชบาบ่ได้รับบ่แม่นหยังเด้ค่ะบางเทื่อชบาก็ ติดเฮ็ดคลิปอยู่นะคะก็คือถ่ายคลิปอยู่จั่งซี้ล่ะนะคะก็บ่ได้หยุดคลิปไว้เนาะก็บ่ได้กดรับ นะคะเพราะว่าถ้ากดรับนี่นะคะมันเว้ายาวคุณพ่อคุณแม่นะคะ เว้ายาวอีหลีเด้อค่ะ ว่าคุณพ่อคุณแม่โทรมาหาชบาสิกะเพิ่นก็อยากคุยนำเนาะบัดนี้ชบาก็อีกเครื่องนึงก็สิค้างคลิปไปโทรศัพท์มันก็สิร้อนจั่งซี้นะก็เลยบ่ค่อยได้รับเพราะว่าก็สิรับหลังจากเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังแล้วจั่งซี้นะคะก็คือโทรมาใหม่นะคะ มื้อนี้นะคะ ชบาบ่ได้ไปแล่นรถเด้อ มื้อนี้อยู่ห้อง มื้อนี้ก็สิ ระหว่างที่อยู่ห้องก็เฮ็ดเวียกอยู่ห้องไปนำคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็รอเบิ่งว่ามีสำนักใดแหน่เพิ่นสิส่งมาให้ต่อนะคะ ถ้าเห็นเพิ่นส่งมาให้แล้วชบาก็มาเฮ็ดคลิปต่อนะคะ ว่างจากเฮ็ดคลิปก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ห้อง เมื่อวานได้ซักผ้าแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีเวียกหยังหลายดอก มื้อนี้ก็สิล้างถ้วย ล้างบ่วง หาแนวไว้ถ้ากินแลงนะคะเนาะ อันนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ ชบาว่าสิออกไปตลาด รถติด เพิ่นเฮ็ดไฟ อ่ะ เลขติดน้อง 2 5 น่ะ 5 มาอีกแล้ว 5 มาอีกแล้ว ติด 5 มาอีกแล้ว 258 นะคะ 258 อ่ะ มาดูด้วยกันเด้อ น้องให้เป็นตัวไหน น้องมัก 2 รอง 5 แต่ว่าเพิ่นก็ว่า 5 ก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นตามาได้อีกอยู่เด้ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อ่ะ สิจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แนวทางเป็นไปได้ทุกอย่าง มีเข้าและก็มีหลุด แป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะ ปู่โคราชเพิ่นส่งหยังมาให้ชบา เดี๋ยวชบาเบิ่งสักครู่นะคะ โอเคนะคะ คู่แรก มาบ่คือหมู่เด้นี่ <laughs> 32 42 72 ค่ะ 73 ค่ะ 75 ค่ะ ให้กันระวังตัวนี้ค่ะ ให้กันระวังไปที่ 12 ให้กันระวังไปที่ 12 เด้อนะคะ นี่ น้องว่าระวังไว้ดีๆ เด้อตัวนี้ ระวังนะคะ 12 นะน้องว่า อ่ะ พิจารณาเบิ่งคุณพ่อคุณแม่ มักชอบแคปหน้าจอ บ่มักปล่อยผ่าน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ใช้ดุลพินิจในการรับชมเอานะคะ สำหรับน้องมักเนาะ อยู่ในนี่นะคะ ตัวที่น้องมัก น้องจะมักเป็น 32 37 37 73 32 น้องมักนะคะ หลายคนก็สิว่า 37 73 มาแต่ไสนะคะ คือบ่มีติดอยู่ในนี่นะคะ เป็นตัวที่น้องเอามาประกบกับเลขติดนะคะ น้องย้านมันมานำกัน อีกสูตรหนึ่งของน้องนะคะ น้องย้านมันมานำกัน 8 ก็คือมีอยู่ 8 2 ก็คือมีติด 2 แต่ว่า 73 นี่มาได้จังใด คือบ่ติดในเลขติดเลขวิ่ง นี่ล่ะค่ะ น้องย้านมันมาอยู่ 73 เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งที่น้องเอามาจับใส่นี่ มี 7 มี 8 เนี่ย มี 7 มี 8 มี 4 นี่ 7 8 4 3 นี่ น้องเอามาจับใส่ 7 8 4 3 นี่ค่ะ น้องเอามาจับใส่เลขตัวนี้ มันก็เลยมีมาให้เห็นนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะ มักชอบติดตาม บ่มักปล่อยผ่านเด้อ หวังว่า เอา รอบนี้สัญจรนะคะ น้องว่าสัญจรก็ซ่างดอกนะคะ ก็คือจั่งน้องว่าหั่นล่ะ ก็ซ่างดอกสัญจร เฮ็ดจั่งใดมันเฮ็ดไปตามสูตรเนาะ เฮ็ดไปตามสูตรนะคะ มันเข้าก็คือเข้า หลุดก็คือหลุด เพราะว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับสูตรคำนวณนะคะ มันก็มีแค่นั้นนะคะ อ่ะ พิจารณาดูเด้อนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ